สบายดีผมเม่พี่น้องคลิปนี้เฮากาชิมาเราเหลืองเนาะึ่งว่ามือเช้านี้เฮากาอันทำงานเสร็จแล้วพี่น้องทำงานเสร็จแล้วเนะาะกับพอดีแบบนี้มันใช่ใช่นะเฮาก็เลยว่าออกไปซื้อน้ำแข็งเนาะในลานหนึ่งที่อยู่ในช่วนี้เนาะอันป่าเจ้าของลานเราก็เลยได้ถามเฮาเขามาเนาะแล้วว่าเป็นคนที่ไหนหนูก็เลยบอกไปว่าผมเป็นคนเราครับป้าอ้าวแม่นบอกว,ว่าคิดว่าเป็นคนขมิ้นเพื่อน่ะ ถาเป็นคุณขมีนป่าบกคายห้เดอ้อเราแล้วลกรสิบอกคุยน้ำอีกแล้วกระิบบกให้เขามาซื้อในลานป่าอีกเลยโอ้มันขนาดนี้เลยทุกคนนี่แหละเนาะผ้นตอบแทนบวังดีต่อกับประเทศไทยนี่แหละชิงตอบแทนก็คือแบบนี้แหละทุกคนเฮ้ากระชิอยู่กับบานเขาบ่าได้เนาะตอนบ่มีเรื่องกันเรื่องอันชายแดนเขาก็สช้างพ่อแห้งแล้วเนาะทุกคนพอมามีเรื่องแบบหยาดชิงกันในชายแดนอีกเรื่องปุ่มทีดินเนาะ เขากรแหงเขียดขักเลยเนาะเพราะว่าขมี้นบางคนก็เกินไปเนาะแบบหรือมุนคุณคนอ,อกมาดาจ้างชั่นจ้างชี่มีบางคลิปเนาะที่เฮาห็นนะะแต่คนเล่านี่ชวนหน่อยเด้อเขาสีออกมาแบบตบโต้มาดอกมาดาอีกอย่างคนเรามาทํางานอยู่เมืองไทยก็บบกคยแบบจะช่างเหลืองตลอดนะนะผมไม่พี่น้องส่วนหลายจะมาทํางานมีแต่แบบเก็บเงินอย่างเดียวชงกลับบ้าน บ่มากอีแบบจะช้างจะตู้กับผู้นั่นผู้นี่แบบขอเคมีงันเฮาเฮามาหาเงินเฮาบด้มาวังแบบอยากช้างชชตู้ให้กับอันพม่พี่นองคนไทยนะทางเฮาทำดีคนไทยเขาก็แห่งดีกับเฮาอยู่เด้อทางเฮาบุ่ดเหดอเขาจังสีหวังทำลายเฮาคือกันถทางเฮาบุ่ีกับเขาเนาะทางเฮาดีแล้วบ่มีคนไทยเขาสิมาเฮ็ดกับเฮาเขาก็แห่งหากแห่งหอมเฮาอีก ก็คือป่าที่ค่อยไปซื้อน้ำแข็งน้ำน,นี่แหละเนาะปกติเราก็โบเคยทาแบบนี้จักเถื่อเด้อผมไม่พี่น้องพอไปซื้อวัานนี้เนาะแบบมันออกข่าวลายเนาะขมยขม้นมันนี่แหละเรากรเร็เลยทามขึ้นมาเลยถ้าขพรเป็นคนขม้นนะเระาคือสิบโขายหายเลยอีกอย่างกระชิดด้วนดาอีกแล้วเวาเลือดต้นเสาด้วนด,า,นดาพรมอะไรแบบนี้ลูกเช้าล้วก็เนี่ยมนาอยู่เนาะล้วก็คิดว่าเขาเป็นขมีนนะนะแต่ชุดทายหลยเ้องก็บริเป็นขม้นเดอ้อเขาก็เป็นคนเล่าเนาะก็ขอบ คุณประเทศไทยเดอ้อทีมีทีทำมาหากินมีทีอันให้ได้เหตุงานเนาะแล้วก็มีเงินชงกับบานแต่ละเดือนเลี้ยงพ่อแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียจนมาถึงถูกวันนี้ขอบคุณประเทศไทยหล,หลายเด้อ้าบ่มีประเทศไทยก็คือสิบม่มีอันคนลาามาอยู่ในจุดนี้เนาะหากประเทศไทยแห้งเมื่อนบานที่ชงคงแน่เลยแหละทุกคนเลย สำหรับคลิปนี้กระจุบมไ้เพียงเฉนี้เจอกันไปในคลิปหน้าเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ